เพื่อนๆเคยใช่ไหมครับ เวลาโมโหอะไรแล้วรู้สึกมันปี๊ดปี๊ดปี๊ดมันต้องปะทะแบบต้องด่าต้องปะทะกันให้ได้ครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับวิธีจัดการอารมณ์ใน หกสิบ วินาทีนะครับ ว่าเราจะมีแนวทางแก้ไขยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของการจัดการอารมณ์ครับก็คือ หกสิบ วินาทีครับคิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างครับเพื่อที่จะได้ให้เราผิดพลาดทางอารมณ์เนี่ยน้อยลงครับผมเพื่อนๆเคยทำอะไรแล้วรู้สึกว่าน่าเสียใจภายหลังไหมครับหรือว่าทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าทำไปเลยหรือเปล่าครับเชื่อไหมครับว่าการหยุดคิดสัก หกสิบ วินาทีเนี่ยอาจเป็นวิธีการสำคัญครับที่ทำให้เพื่อนๆไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของตัวเอง คุณอาเมเลีย แอร์ดาวครับเธอได้นำเสนอทฤษฎีนี้ผ่านเว็บไซต์ด้านจิตวิทยาอย่าง Psychology Today ครับ โดยหลังจากที่คุณอเมเลียนะครับได้เขียนคอนเทนต์นี้ลงไปในเว็บไซต์นะครับ ก็มีการถูกหยิบเอาคอนเทนต์นี้ครับมาเป็นกระแสกันมากมายเลยทีเดียวครับ ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าดรอเมเลียเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาคลินิกครับ และยังเป็นผู้ก่อตั้ง Together ซี บี ที นะครับ คลินิกที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเยียวยาเกี่ยวกับโรควิตกกังวล โรคย้ำคิดย้ำทำ ความเครียด และโรคซึมเศร้า หรือพูดง่ายๆครับ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริง ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตของมนุษย์นั่นเอง อย่างที่เรากล่าวไปครับ เราสามารถพลั้งพลาดทางอารมณ์กันได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นครับการควบคุมมันได้จึงสำคัญในการดำรงชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์และการงาน แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ถึงจะควบคุมอารมณ์ได้อย่างอยู่หมัด คุณอเมเลียครับ เธอได้นำเสนอทฤษฎีเกี่ยวกับ หกสิบ วินาที ก่อนที่จะส่งข้อความด้วยความโกรธก่อนที่จะปฏิเสธการเชิญชวนอะไรบางอย่าง ก่อนจะปฏิเสธโอกาสที่มาถึง ก่อนจะส่งอีเมลบ่นหัวหน้าเกี่ยวกับการทำงาน ลองหยุดคิดสักนิดครับ ก่อนจะทำอะไรด้วยอารมณ์ แวะพักอารมณ์สัก หกสิบ วินาทีกันก่อน หกสิบ วินาทีนี้ครับ จะเปิดโอกาสให้คุณได้สำรวจร่างกายแล้วก็อารมณ์ของตัวเอง มันจะทำให้คุณได้ไตร่ตรองความคิดของตัวเองก่อน มันอาจจะยากนะครับ แต่ลองตั้งเวลาทำดูในมือถือก็ได้นะครับ แล้วพอครบ หกสิบ วินาทีเนี่ย เพื่อนๆลองมาดูว่าเรายังอยากทำแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโกรธ การอยากด่า การส่งข้อความรุนแรงอะไรเงี้ยครับ ลองตั้งเวลามือถือดูครับ หกสิบ วินาทีแล้วมาดูกัน ว่ายังอยากทำอย่างนั้นอยู่จริงไหม คุณอเมเลียครับยังระบุอีกว่าถ้า หกสิบ วินาทีนั้นมันยังไม่มากพอ เราสามารถเพิ่มเวลาเป็น สอง นาทีหรือว่า ห้า นาที โดยตัวเลขเจาะจงเหล่านี้นะครับไม่ได้มีความสำคัญเลย เราควรพยายามหาช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้มากที่สุดครับเพราะนั่นจะส่งผลดีกับตัวเราเองมากที่สุดเลย บางคนอาจเรียกวิธีการเหล่านี้ว่าการมีสติหรือ mindfulness นะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกมันว่าการสำรวจทางอารมณ์ก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะเรียกอะไรมันก็ไม่สำคัญเลยครับ เพราะว่าการที่เราปล่อยให้อารมณ์ของตัวเอง ปล่อยให้เวลาได้เข้ามาให้ไหลผ่านไปครับ มันทำให้เรามีเวลามาย้อนคิด ย้อนดูอารมณ์ของตัวเราเองมากยิ่งขึ้น และยิ่งเรามีเวลามากเท่าไหร่ครับ เราก็จะเกิดการควบคุมมันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยมันยากเกินไป ก็สามารถพบกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นนะครับว่าการที่เราพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเนี่ยจะหมายถึงเรามีอาการที่หนักหรือว่ารุนแรงนะครับ เพราะว่าการพบผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ในเมื่อร่างกายของเรายังสามารถป่วยได้ ทำไมจิตใจของเราจะไม่สามารถป่วยได้จริงไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าแนวคิดนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างครับสำหรับผมนะครับคิดว่าการที่เรา ทบทวนตัวเองหรือมีเวลาให้ตัวเองสัก หกสิบ วินาทีเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะมากนะครับทำให้เราได้มีเวลามาตกตะกอนความคิด บางครั้งนะครับเราโมโห เราอาจจะอยากพูดอะไรที่มันกระแทกกระทันรุนแรงออกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคำพูดเสียดสีคำพูดรุนแรง การใช้น้ำเสียงที่ดังดูโมโหมากขึ้นนะครับ บางทีครับเรารู้ตัวเรามาโมโหเสียใจภายหลังใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเราไม่ได้มีเวลาทบทวนตัวเองก่อนที่เราจะพูดไปจริงไหมครับ เพราะยังไงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอามาปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ อาจจะไม่ต้องทำวิธีตามนี้เป๊ะๆ แต่ก็เป็นแนวทางปฏิบัติในการดำรงชีวิตก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียใจในสิ่งที่เราทำแปลว่าเราก็ไม่ได้อยากทำจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราควรมาตกตะกอนความคิดก่อนจะสื่อสารหรือใช้คำพูดรุนแรงอะไรออกไปนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับ หรืออยากเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองด้านอารมณ์เนี่ยให้มีความนิ่งขึ้นเย็นขึ้นนะครับ หรือว่าไม่ร้อน ก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ คือผมมองว่านะครับ สมมุติว่าเรามีเหตุกระตุ้นอารมณ์เราเนี่ยสักสิบครั้ง เราไม่จำเป็นนะครับที่เราต้องจัดการอารมณ์ได้ทั้งสิบครั้ง เพราะว่าเราก็เป็นแบบไม่ใช่นักบ่นนักบุญอะไรขนาดนั้นนะครับ หรือสีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเรายังสามารถผิดพลาด มีการโมโห หรืออารมณ์ฉุนเฉียวได้ถูกต้องไหมครับ แต่เมื่อเราเกิดอารมณ์เหล่านี้ครับ เราต้องรีบจัดการตัวเองนะครับ แล้วก็ดึงสติทำทุกอย่างอย่างมีวิจารณญาณ อยู่ในขอบเขตของการไม่สร้างให้มันเป็นอะไรที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของปัญหา ก็คือถ้าในสิบครั้งเนี่ย เพื่อนๆควบคุมอารมณ์ตัวเองได้สักแปด แปด แปด หรือเจ็ดครั้งเนี่ย คือเพื่อนๆถือว่าเก่ง แล้วก็พัฒนาจิตใจให้นิ่ง แล้วก็เย็นขึ้นได้มากแล้วนะครับ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้รับบทความดีๆอย่างนี้เป็นประโยชน์และนำไปปรับใช้กันในชีวิตนะครับ สำหรับตัวผมเองก็จะพัฒนาแล้วก็ฝึกความใจเย็นมีเหตุผลนะครับ กับในหลายๆสถานการณ์นะครับ ที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจหรือปะทะกับอารมณ์ของเราอะครับ ก็มาสู้ๆนะครับ ใจเย็นควบคุมอารมณ์ให้ดีด้วย หกสิบ วินาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่อยู่ดูกันมาจนจบ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ไปมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอเพื่อนๆก็รอติดตามกันนะครับ วันนี้นะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรเขียนบอกได้นะครับ ว่าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ